ปาฏิหาริย์มีอยู่จริงอัปเดตล่าสุดเด็กวัย1ขวบตกท่อนานกว่า 18 ชั่วโมง รอดตายอย่างปาฏิหาริย์พวกเราได้พลังบวกอะไรจากเรื่องนี้WonderDAstory สรุปให้ฟังฟังให้จบนะคะไม่ฟังฝากกดติดตามแชร์ repost ด้วยค่ะ อัปเดตล่าสุดจากโรงพยาบาลพบพระจังหวัดตากนะคะ นี่คือน้องซันซานค่ะวัย1ขวบ7เดือนที่พลัดตกลงไปในท่อน้ำบาดาล นานกว่า 18 ชั่วโมง ลึกกว่า 15 เมตรนะคะ รอดตายอย่างปาฏิหาริย์เลยค่ะ ตอนนี้น้องก็พูดอ้อแอพูดคุยกับคุณแม่ คุณพ่อแล้วก็คุณหมอได้อย่างปกติแล้วนะคะ แต่คุณหมอให้อยู่ต่อ ICU สังเกตอาการอีก1คืนค่ะ เพราะว่าก่อนขึ้นมาเนี่ยมีอาการอิดโรยเล็กน้อยค่ะ สิ่งที่ดาประทับใจที่สุดจากข่าวนี้เลยนะคะ คือความมีน้ำใจของประชาชนทุกคน ที่ร่วมส่งพลังกำลังใจ ให้ชีวิตเล็กๆ อย่างน้องซันซานแม้ว่าจะเพียงแค่1ขวบ7เดือนเท่านั้น แต่เขาก็มีอนาคต เขาก็คือชีวิต เขาก็มีคุณค่ามีความสำคัญเช่นเดียวกัน นี่คือกลุ่มทีมอาสาสมัครและคือบรรยากาศความน่ากลัวของจุดที่ตกลงไป คือเอาจริงๆนะ น่าจะรอดยากมาก แต่ว่าไม่ว่าจะด้วยบุญกุศลด้วยพลังทีมงานของทุกๆคนที่เป็นจิตอาสาช่วยเหลือจุดนี้นี่สุดยอดจริงๆค่ะขอบคุณฮีโร่ทุกท่านอาสากู้ภัยทุกคนที่มีส่วนในการช่วยเหลือชีวิตน้องซันซันได้สำเร็จนะคะและได้ข้อคิดอย่างหนึ่งว่าทุกช่วงจังหวะชีวิตเวลาของเราอะเราไม่รู้หรอกว่าอันไหนมันจะเป็นวิกฤต อันไหนมันจะเป็นโอกาส หรืออันไหนมันจะเป็นตาดี อันไหนจะเป็นตาร้าย กลายเป็นว่าในเหตุการณ์ร้ายๆครั้งนี้นะคะ แต่กลายเป็นความอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่ช่วยอย่างเต็มกำลังความสามารถในความยากเย็นโอ้โหกว่าจะขุดแบ็คโฮลึกมากเลยนะคะ กว่า 15 เมตร เพื่อที่จะช่วยชีวิตน้อง ดังนั้นดาอยากบอกว่าทุกชีวิตของทุกคนมีคุณค่า ในเมื่อเราเห็นไหมคะว่าน้องซันซันแค่1ขวบ7เดือนเนี่ย ทุกคนยังพยายามรักษาชีวิตไว้ขนาดนี้ ดังนั้นชีวิตของทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็มีคุณค่า พยายามรักษาชีวิตของเราไว้อย่างเต็มที่เต็มกำลังสุดความสามารถ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ดาเชื่อว่าทุกคนจะผ่านไปได้ ขอให้น้องซันซานเป็นพลังบวกให้กับทุกคนนะคะ ใครอยากรักษาพลังบวกในตัวเองให้ได้อย่างสม่ำเสมอ ดามีคอร์สชื่อว่า Wonderful Space คอร์สนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นพื้นที่ปลอดภัยฮิวใจให้พลังบวก เป็นคอร์สที่จะทำให้ทุกคนได้รับฟัง Deep Listening ฟังอย่างไม่ตัดสินอย่างแท้จริงเลย ใครสนใจดูหน้าโปรไฟล์ TikTok ทักหาดาได้เลยนะคะ